คือว่าที่หลวงพ่อพูดเกี่ยวกับเรื่องกรรมฆ่าหมูว่าจะต้องสร้างพระพุทธรูปยี่สิบนิ้วเป็นการถวายนั้นน่ะถ้าสมมุติว่าลูกจะถวายสังฆทานที่ซอยสายลมชุดหน่วยสิบร้อยพันชุดละสองพันบาท
ยี่สิบแล้วมั้ย
<coughs> จะเป็นการแก้ตามที่หลวงพ่อเคยกล่าวว่าฆ่าหมูได้หรือเปล่า
อันนี้ถามแล้วรอบลงมา
เนี่ยแหละ
เมื่อก่อนเขาถามแล้วนะ
พระเจ้านี้เพิ่งมาใหม่วันนี้เองนะ
เอาใหม่เลย
ครับ
ขอค่าธรรมเนียมตอบ
อ๋อถ้าอันไหนรีวายใหม่ต้องต้องต้องมีค่า
มีค่าธรรมเนียม
อ๋อครับครับ
เพราะนั้นลุงท่านตอบว่าใช้ได้หน้าตักยี่สิบนิ้วเราก็ใช้ได้
โอ้เพราะเอาหน้าตักเป็นเกณฑ์ใช่ไหมครับ
วันนั้นลุงให้ท่านตอบอย่างนั้น
โอ้ท่านยืนยันตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้คือว่า แบบลูกหลานบางคนมากลางวันฟังกลางวันบางคนมากลางคืนฟังกลางคืนนะอ่ะเขาเป็นนั้นว่า ต้องเสียค่ายกครูอีกเท่าไหร่นะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องกันนะ
เดี๋ยวเป็นหวย
<laughs> ไอ้แน่ ยกทรงจะอาศัยสักหน่อยเนี่ยแหมรู้ทันทุกอย่างเลย